เริ่มต้นมาครับ สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงเดินโคนนะครับ สีขาวเดินเม็ด สีแดงขยับเม็ด สีขาวเดินโคนครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวทำการขยับม้าครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวก็ทิ่มเปิดเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงจึงขึ้นเม็ด สีขาวขึ้นโคนนะครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงทิ่มขึ้นไปรับ สีขาวจึงปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงครับ กินตัดตัวกลาง สีขาวจึงใช้เบี้ยใช้โคนนะครับ กินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินเบี้ย สีขาวครับผมกินเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวขึ้นม้าโยงซ้าย ฝั่งสีแดงครับกินตัดเบี้ย สีขาวกินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินม้าเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินเม็ดเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวใช้เบี้ยกินโคน ฝั่งสีแดงเดินโคนครับ สกัดเบี้ย สีขาวพัฒนาโคนขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงเล่นม้าโยงซ้าย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้ามาอีกตัว สีแดงกินตัดเข้าใน สีขาวใช้โคนกินครับ ฝั่งสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวจึงเอาเรือมากดขุนสีแดง ฝั่งสีแดงครับ เดินเม็ดไปไล่โคน โคนสีขาวนะครับ กินเม็ดสีแดง ทำให้ฝั่งสีแดงครับ เลือกที่จะกินรุก สีขาวใช้ขุนกินเรือ ฝั่งสีแดงครับใช้เบี้ยกินโคน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงครับจึงทิ่มเบี้ยริมไล่เม็ด สีขาวเดินม้าครับจับโคน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินเม็ด สีขาวใช้ม้าครับกินรุก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินโคน สีขาวขยับเรือครับผม กดขุน ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือตีรุก สีขาวเดินขุนนะครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวหงายรุกครับ ฝั่งสีแดงเดินขุนหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงายไล่ม้าครับ แต่สีแดงขยับม้าอีกตัวหนึ่ง สีขาวเห็นตารุกฆาตนะครับ จึงไม่กิน ฝั่งสีแดงครับผม จึงทำการขยับม้าตีรุก สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงครับหงายเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยหงายกินม้า ฝั่งสีแดงครับเอาเรือ ตีรุก จน